สวัสดีครับ ผม KT Movie วันนี้ผมจะมาสปอยหนังใหม่ปี 2023 หนังมีชื่อเรื่องว่า Rebel Moon บุตรแห่งเปลวไฟ ก่อนรับฟังผมสปอย ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ เมื่อกองทัพที่โหดเหี้ยมมาจากมาเธอร์เวิลด์บุกลุกลามหมู่บ้านของชาวไร่อันเงียบสงบ ซึ่งตั้งอยู่บนดวงดาวที่ห่างไกล และเธอจึงกลายเป็นความหวังเดียวที่จะทำให้หมู่บ้านนี้อยู่รอด เธอคนนี้ชื่อโอดาน เธอคืออดีตนักรบของมาเธอร์เวิลด์ตอนนี้เธอได้ย้ายมาปักหลักฐานทำไร่อยู่ที่ดาวดวงนี้ ด้วยความเป็นมิตรของเธอทำให้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชอบในตัวเธอ ในไม่ช้าก็มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น มียานรบจากมาเธอร์เวิลด์โผล่มาเหนือย่านฟ้าในหมู่บ้าน นางเอกเห็นท่าไม่ดีจึงรีบตีระฆังเรียกชาวบ้านมาประชุมด่วนถึงในสถานการณ์ครั้งนี้ ตัวพระเอกเองก็นึกว่าในการมาของคนกลุ่มนี้อาจจะทำให้กิจการการค้าขายของหมู่บ้านของเราดีขึ้น แต่นางเอกไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาบอกว่าพวกมันจะไม่มีการซื้อขายหรืออะไรทั้งนั้น พวกมันจะมาปล้นทุกอย่างของพวกเราไป ในไม่ช้าก็ได้มีการพบปะกันระหว่างพลเรือโทโนเบิลกับหัวหน้าหมู่บ้าน ในการมาครั้งนี้เขาอยากจะมาทำการซื้อขายเกี่ยวกับการเกษตร ตัวพระเอกเองก็คิดในใจว่าหมู่บ้านของเราต้องรวยแน่ๆ ถ้าพวกเขาจะมาทำการซื้อขายกับเรา แต่หัวหน้าคิดตรงกันข้ามและตอบปฏิเสธไป พร้อมกับอธิบายว่าแค่ในหมู่บ้านของพวกเราแทบจะยังไม่พอกินกันเลย ปีนี้ผลผลิตไม่ได้ตามที่ตั้งไว้ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง และเป็นเกียรติที่พวกคุณสนใจทำการซื้อขายกับหมู่บ้านของเรา แต่พลเรือเอกก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะดูคนในหมู่บ้านแล้ว แต่ละคนดูมีน้ำมีนวลเหมือนไม่ใช่คนอดอยากสักเท่าไหร่ ไหนใครเป็นคนดูแลเรื่องการเกษตร ขอฟังจากปากหน่อย พระเอกมันอดใจไม่ไหวกับการซื้อขายกับมาเธอร์เวิลด์มันจึงบอกไปว่าผลผลิตในปีนี้ของเราค่อนข้างดีเกินคาด และเราน่าจะได้ทำการซื้อขายกัน ในจำนวนที่จำกัด เพราะคนในหมู่บ้านต้องกินต้องใช้เหมือนกัน และพลเรือเอกมันก็รู้ทันทีว่าหัวหน้าหมู่บ้านนั้นโกหก เขาจึงหยิบไม้กระทาคู่ใจฟาดไปที่หัวของหัวหน้าหมู่บ้านนอนตายคาที่ทันที แล้วก็บอกกับพระเอกว่าภายใน10 สัปดาห์เขาจะกลับมาใหม่ ถ้าภายใน10 สัปดาห์ไม่มีผลผลิตหมู่บ้านของพวกแกจะไม่มีที่อยู่ใน Google Map และแล้วพลเรือเอกก็ออกจากหมู่บ้านไป โดยทิ้งลูกน้องไว้เพื่อดูการทำการเกษตรของชาวบ้าน แต่มีทหารคนหนึ่งชื่ออาริสเขาได้เปิดกล่อง ซึ่งมีหุ่นยนต์อยู่ในนั้น และหุ่นยนต์ตัวนี้ยังอยู่ช่วยงานพวกทหารเหล่านี้อีกด้วย และหญิงสาวเหมือนจะถูกใจหุ่นยนต์ตัวนี้ เขาจึงมานั่งคุยกันอยู่ที่ริมสระน้ำในขณะนี้ชาวบ้านก็มาประชุมกันอย่างลับๆ ว่าหลังจากนี้เราจะเอายังไงกันดี ถ้าผลผลิตไม่ได้ตามเป้า พวกเราไม่รอดแน่นอน นางเอกเห็นแบบนี้แล้วก็ขอบายดีกว่า อยู่ไปก็คงตกเป็นทาสของพวกมันอยู่ดี ตาเฒ่าก็มาพูดกับนางเอกว่าฉันไม่เคยเสียใจเลยที่พาเธอมาอยู่ด้วยนะ แต่ในเวลาที่คนในหมู่บ้านต้องการเธอ เธอกลับจะหนี และนางเอกก็เดินจากไป หญิงสาวคนนี้ถูกพวกทหารจะทำไม่ดีมิร้ายพลทหารอาริสก็มาช่วยผู้หญิงคนนี้ไว้ แต่ด้วยกำลังของพวกมันเยอะกว่า จึงช่วยไว้ไม่ได้ จนนางเอกอดใจไม่ไหว เลยต้องเข้ามาช่วยด้วยตัวเอง นางเอกจึงซัดพวกทหารเหล่านี้ให้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงด้วยตัวเอง ยกเว้นหัวหน้าของพวกมัน เพราะมันจับหญิงสาวไว้เป็นตัวประกัน จู่ๆหุ่นยนต์ก็วิ่งเข้ามา หัวหน้ามันก็หัวเราะ บอกว่าพวกแกไม่รอดแน่ ยิงพวกมันให้หมดไอ้หุ่นยนต์ แต่หุ่นยนต์กลับยิงไปที่หัวของหัวหน้ามันซะเอง พวกชาวบ้านก็เริ่มจะมีหวัง เราจะไม่มีทางยอมไอ้พวกมาเธอร์เวิลด์อีกต่อไป แต่นางเอกมองว่าถ้าจะลุกขึ้นสู้ก็คงไม่ไหวอยู่ดี เพราะพวกมันมียานรบและทหารมากมาย นางเอกจึงอาสาไปหานักรบและกลุ่มกบฏที่ไม่ชอบมาเธอร์เวิลด์เพื่อที่จะไปต่อสู้กับพวกมัน และพระเอกก็อาสาที่จะไปกับนางเอกด้วย เพราะพระเอกพอที่จะรู้จักกับพวกกบฏเพราะเขาเคยซื้อขายผลผลิตด้วยกัน พวกเขาก็เริ่มออกเดินทาง โดยคนแรกที่นางเอกอยากตามหาคือ อดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพของมาเธอร์เวิลด์ชื่อว่าไททัสเขาได้ถูกไล่ออกจากอาณาจักรเพราะก่อกบฏพระเอกเขาก็สงสัยในตัวนางเอกว่าตัวนางเอกนั้นเป็นใครกันแน่ นางเอกจึงเล่าประวัติของเขาในอดีตให้ฟัง ย้อนกลับไปตอน9ขวบหมู่บ้านของนางเอกโดนเหล่าทหารบุกทำร้ายยึดเมือง โดยไม่เหลือใครแม้แต่คนเดียว แต่นางเอกกลับถูกพาตัวกลับไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ได้ฝึกฝนทางด้านการทหารและการทูตจนตัวเขานั้นได้รับตำแหน่งและหน้าที่การงานที่สุขสบายในเวลานั้น และเขาได้ถูกแต่งตั้งเป็นองครักษ์ของเจ้าหญิงอิสซาลูกของกษัตริย์ เขาเอ่ยกันว่าเจ้าหญิงมีความสามารถที่จะฟื้นคืนชีพให้กับสิ่งมีชีวิตได้ ไม่ทันไรพวกเขาก็ต้องออกทางตามหาไททัสกันต่อ นางเอกก็ได้มาที่บาร์เหล้าแห่งหนึ่ง จนมาเจอกับไคเขาบอกว่าอยากจะช่วยนางเอกตามหาไททัสและตัวเขามียาน ซึ่งเราจะเดินทางกันได้ไวยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่เราจะตามหาไททัสขอแวะที่แห่งหนึ่งก่อน ฉันจะพาเธอไปหาคนคนหนึ่ง เธอต้องถูกใจคนคนนี้แน่นอน ยานของเขาก็มาจอดที่ดาวดวงหนึ่ง และชายคนนี้ชื่อว่าทารัก เขาคืออดีตนักรบ ซึ่งตอนนี้เขาตกเป็นทาสของนายจ้างอยู่ และนางเอกก็ได้ทำข้อตกลงกับนายจ้าง จนทำให้ทารักมาอยู่ในทีมได้สำเร็จ ไคมันก็บอกว่ายังมีอีกคนนะ ที่เราจะลองชวนมาร่วมทีมได้ เธอคนนี้ชื่อว่าเนเมซิสทุนเดิมของเธอคือคนที่เกลียดมาเธอร์เวิลด์อยู่แล้ว เธอจึงขอตามนางเอกไปด้วย ในที่สุดนางเอกก็ตามหาไททัสจนเจอ แต่สภาพของเขาดูไม่เหมือนนักรบเอาซะเลย พอเขาได้ฟังเรื่องของนางเอก เขาก็จึงขอติดตามนางเอกไปอีกคน และในตอนนี้ทีมของนางเอกก็เยอะพอสมควรแล้ว แต่จำนวนแค่นี้คงยังไปต่อกรกับมาเธอร์เวิลด์ไม่ไหว นางเอกก็เลยมีความคิดที่จะไปขอความช่วยเหลือกับพวกบอทแอกในการตามหากบฏกลุ่มนี้ไม่ยากนัก เพราะพระเอกมีทุนเดิมเรื่องการขายผลผลิตให้คนกลุ่มนี้ จึงได้มีการนัดเจรจากัน เธอก็อธิบายว่าตอนนี้ดาวของเราถูกลุกลานโดยพวกมาเธอร์เวิลด์พวกมันมารีดเข็นผลผลิตของพวกเรา ซึ่งถ้าโดนรีดเข็นทางเราก็จะไม่มีผลผลิตให้กับพวกแก ทางบอทแอคก็ไม่รอช้าจึงตกลงที่จะช่วยนางเอกและถามพวกสมาชิกคนไหนที่จะไปช่วยเขาในการรบครั้งนี้บ้าง ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยอมออกมาช่วย ตอนนี้จำนวนคนของนางเอกก็มีมากที่จะรบกับฝั่งมาเธอร์เวิลด์แล้ว เขาจึงเตรียมตัวที่จะกลับไปยังเกาะเวลของพวกเขา แต่ก่อนที่จะกลับไคขอแวะไปเตรียมอาวุธที่ดวงดาวแห่งหนึ่งเสียก่อน ในขณะที่กำลังยกกล่องขึ้นยาน กล่องพวกนี้กลับกลายเป็นหุ่นยนต์ล็อกตัวแก๊งของนางเอกไว้ทั้งหมด แต่ไคกลับไม่ถูกล็อกตัว เขาจึงเฉลยว่าเขายังทำงานล่าค่าหัวพวกกบฏอยู่ เขาติดต่อกับทางพลเรือเอกแบบลับๆตลอดเวลา และรางวัลที่จะได้จากพวกเธอนี้ไม่น้อยทีเดียว เพราะอย่างคนแรกคือคนที่มาเธอร์เวิลด์ต้องการตัวที่สุดคือผู้นำกบฏแดเรียน และต่อมาคือทารักอดีตเชื้อพระวงศ์ และนี่ก็คืออดีตนายพลไททักผู้ซึ่งพามาเธอร์เวิลด์ชนะสงครามแล้วนัดต่อนัด ตามมาด้วยนักดาบในตำนาน ซึ่งเธอก็เก็บเหล่านายพลของมาเธอร์เวิลด์มาแล้วหลายราย จึงทำให้พวกเขาต้องการตัวเธอเป็นอย่างมาก สุดท้ายคืออดีตองครักษ์ซึ่งทางมาเธอร์เวิลด์ต้องการตัวเธอกลับไปให้ได้โดยเร็วที่สุด และแผนของไคในครั้งนี้เหมือนจะประสบความสำเร็จหลอกให้คนหลายคนมารวมกลุ่มกัน แล้วรวบท้ายทีเดียวหมด แต่ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่ไม่ได้โดนตรึงไว้ คือพระเอกของเรานั่นเอง พลเรือเอกมันเลยอยากให้พระเอกเป็นคนปลิดชีพคนเหล่านี้ โดยการใช้ปืนยิงปักไปที่ไขสันหลัง และจังหวะที่พระเอกกำลังจะยิงกลับเปลี่ยนไปเป็นปลดล็อกให้นางเอกหลุดพ้นออกจากพันธนาการ แล้วหันไปยิงใส่ไคแทน จากนั้นนางเอกก็เริ่มเปิดฉากที่จะต่อกรกับพลเรือเอกทันที สู้กันได้สักพักพลเรือเอกก็ใช้ไม้ตายเด็ดสั่งให้ยานรบยิงถล่มลงบนยานที่นางเอกอยู่ แต่แดเลียนเห็นท่าไม่ดีเขาจึงยอมสละตัวเอง กระโดดไปใส่ยานพร้อมกับแทงหอกเข้าที่หน้าอกของคนขับยาน และยานก็ตกไปพร้อมกับแดเลียน ในขณะนั้นนางเอกกับพลเรือเอกก็ได้สู้กันอย่างสูสี แต่ด้วยประสบการณ์การต่อสู้ของนางเอกจึงเอาชนะทางฝั่งของพลเรือเอกได้อย่างหวุดหวิด และสมาชิกของนางเอกก็ได้จัดการกับเหล่าลูกสมุนของพลเรือเอกจนหมด แต่กลุ่มกบฏเหลือเธอคนนี้เพียงคนเดียว และเธอก็พร้อมที่จะสานต่อความตั้งใจของแดเลียน ในตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน แต่นางเอกรู้ตัวดีว่าพวกมาเธอร์เวิลด์ต้องกลับมาอีกแน่ๆ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับศึกครั้งต่อไป แล้วในฝั่งของมาเธอร์เวิลด์เองก็ได้ส่งยานมานำร่างของพลเรือเอกกลับไป พร้อมกับใช้เทคโนโลยีชุบชีวิตพลเรือเอกได้สำเร็จ บาริซาเลียสกล่าวว่า นี่คือโอกาสสุดท้ายของแกที่จะนำตัวลูกสาวของฉันกลับมาสู่อ้อมกอดให้ได้ แล้วหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ